สวัสดีครับ วันนี้เมล็ดเคลที่เราเพาะเอาไว้1คืนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการเปิด ให้กับท่านผู้ชมดูนะครับผม นี่นะครับเมล็ดเคล ที่ผมได้ ทำการบ่มเพาะไว้นะครับ นี่นะครับผม นี่นะนี่ครับ เมล็ดเคลแค่1คืนนะครับผม1คืนก็จะเริ่มงอกมาเป็น รากขาวๆนะครับ เมล็ดที่งอกแล้วเดี๋ยวเราก็จะมา เพาะลงในถาดหลุมเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาทำขั้นตอนการเพาะเลือกเมล็ดลงไปในถาดหลุมนะครับ ผมจะพามาดูเมล็ดที่เราได้บ่มเอาไว้ก่อน1คืนนะครับผม นี่นะครับ1คืนก็จะเป็นอย่างนี้นี่นะครับเมล็ดก็จะงอก ออกมาอย่างเงี้ยนะครับ เราก็เลือกเมล็ดที่งอกออกมาแล้วเนี่ยนะครับ ลงไปในถาดเพาะเลยนะครับจะได้ต้นที่แข็งแรงแล้วก็ เติบโตเร็วนะครับผมเดี๋ยวเราก็มาลงถาดเพาะกันเลยครับ อันนี้นะครับก็เตรียมถาดหลุมเพาะไว้ที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เอา มูลไส้เดือนนะครับมูลไส้เดือนของผมนี่ในถาดเพาะผมก็ใช้มูลไส้เดือนล้วนๆเลยนะครับ อันนี้เป็นถาดเพาะขนาด50หลุมนะครับผม ใส่มูลไส้เดือนอย่างเดียวไม่ต้องผสมอะไรเลยครับเพราะที่ฟาร์มผมนี่ไม่ได้ผสมอะไรนะครับ ใช้มูลไส้เดือนที่เลี้ยงเองนะครับเดี๋ยวเราก็มา เอาเมล็ดที่เรา บ่มเอาไว้เลยนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวเราเอาเมล็ดที่เราบ่มเอาไว้ที่ลากออกแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาใส่ในหลุมเพาะเลยครับโอเคนะครับ ตอนแรกในหลุมเพาะผมก็เอาไม้เสียบลูกชิ้นเนี่ยนะครับ ครับผมก็ปั่นให้เป็นรู ทุกอันก่อนนะครับ เจาะให้เป็นรูก่อนเพื่อจะได้หยอดเมล็ดนะครับผม เรียบร้อยนะครับเราเอาไม้เสียบลูกชิ้นเจาะ หลุมถาดปลูกไว้เป็นหลุมอย่างนี้นะครับครบทั้งถาดแล้วเดี๋ยวต่อขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาเอา เมล็ดเคลที่เราเพาะเอาไว้นะครับมาหยอดลงในหลุมต่อเลยครับผม นี่นะครับ เราก็เอาพวกเมล็ดเคลนะครับ มาใส่ลงในหลุมปลูกของเรา นี่นะครับอย่างนี้ก็ทำไปเรื่อยๆจนกว่าครบ50หลุมนะครับ เราก็คัดเลือกเมล็ดที่มีรากงอกออกมาแล้วนะครับ ก็คือว่าเมล็ดที่สามารถงอกได้เจริญเติบโตได้ เราก็มาใส่ไว้ในหลุมเลย ขั้นตอนแบบนี้ก็คือว่าเราไม่ต้องเสียเวลาในการที่เราเอาเมล็ด ทุกเมล็ด ที่มีอยู่มาเพาะเลย ถ้าทำอย่างนั้นก็ได้นะครับ แต่ว่าการอัตราการงอกก็จะไม่ 100% นะครับผม แต่ที่เราทำอย่างนี้เราคือเราเอาเมล็ดที่มีอัตราการงอกแล้ว ก็เอามาลงในหลุมปลูกของเราเลยนะครับผม นี่นะครับ เราก็ทำต่อไปทั้งถาดเลยนะครับผม ท่านผู้ชมสนใจ ที่จะ ทำการเพาะก็ ทำตามแบบอย่างนี้ได้นะครับ อย่างนี้ก็คือว่าเราเอาเมล็ดที่มีอัตราในการงอก สูงมาเพาะแล้วก็คือว่าเราก็จะได้ต้นที่ แข็งแรง เราก็จะได้ต้นเคลที่มีอัตราการงอกแน่นอนแล้วนะครับผม เราก็ทำตามไปพร้อมๆกันนะครับ อันนี้นะครับเราเอาเมล็ดเคลลงถาดหลุมได้ครบ หมดทั้งถาดแล้วนะครับผม50หลุมก็50ต้น เราก็เลือกต้นที่ มี รากแข็งแรงแล้วมาลงในถาดหลุมเนี่ยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ต้นเคลที่เราย้ายมานี่เราก็เอาไว้ในถาดเพาะนี่นะครับ20วันนะครับผม เอาไว้อยู่ในถาดเพาะ20วัน แล้วก็ถึงจะย้ายลงกระถางนะครับ อย่าลืมนะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ แล้วเจอกัน EP หน้านะครับ สวัสดีครับ